ทีมงานคอนฟัตเตอร์ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเมื่อวานนี้ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านควนโสที่ตำบลควนโสอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาทำท่าใจคอไม่ค่อยดีเลยครับเพราะว่ามันมีชายคนหนึ่งอาการแปลกๆขับรถพ่วงข้างเข้าไปเปิดน้ำในโรงเรียนครูก็รีบแจ้งตำรวจสภ.ควนเนียงให้ไปตรวจสอบสายตรวจสภ.ควนเนียงก็รีบออกรถไปเลยครับใจไปก่อนแล้วไปถึงก่อนเลยไปถึงชายคนนี้ขับรถออกไปแล้วครับโล่งใจไปนิดนึงว่าครูและนักเรียนปลอดภัยแต่ว่ายังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับตามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้พาไปที่บ้านชายคนนี้พบครับอยู่บ้าน มันก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ครับก็เลยพาไปตรวจเยี่ยวที่โรงพยาบาลควนเนียงครับม่วงครับมีแต่เมทแอมเฟตามีนไม่มีคาร์โบไฮเดรตหรือว่าวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ปนเลย แล้วก็พากลับโรงพักดำเนินคดีครับอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วครับแบบนี้ทำท่าหนักไปหน้าคือถ้าไปปีนเสาไฟฟ้าปีนหลังคาบ้านเองเนี่ยเขาบอกว่าครับแต่ถ้าเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยอย่างเหตุการณ์ที่โรงเรียนพัดตงประธานคีรีวัฒน์นี่ มันรับไม่ได้ครับเหตุการณ์นี้ต้องชมสายตรวจโรงพักควนเนียงนะครับที่ไปไวแล้วก็ตามไปถึงบ้านจัดการเรียบร้อยเลยไม่ปล่อยไว้ให้ชาวบ้านไม่สบายใจ เยี่ยมครับมันต้องแบบนี้ครับส่วนความคืบหน้าอาการของน้องนักเรียนหญิงอายุสิบปีโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ที่ถูกยิงบริเวณหน้าท้องและก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอเมื่อช่วงประมาณทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ครับแพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้แล้วนะครับซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากโรงพยาบาลโดยทางตำรวจสภ.คอหงส์ได้นำรถตู้ไปรับแล้วก็พาไปส่งถึงบ้านที่อำเภอคลองหอยโข่งครับโดยมีรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางตลอดเส้นทางครับและก็มอบตุ๊กตาเป็นของขวัญและเป็นกำลังใจให้ด้วยสภาพจิตของน้อง เริ่มดีขึ้นครับยิ้มได้โดยมีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิดและก็อย่างดีครับ หายไวๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับเดี๋ยว จากที่ ผู้กับ ผู้กับ อภิชาติวรรณโกกับบอยหรือกับโกงฝากเป็นกำลังใจให้น้อง ในการรักษานะครับให้ไวๆหายไวๆพอดีคืนนั้นก็ไม่ได้ ให้มาดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้องนะแม่นะปลอดภัยแล้วนะครับ ครับครับครับ
โอเค